สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกๆคนสบายดีกันไหมวันนี้เราจะ มา ทำยำวุ้นเส้นนะคะ เสียงจะแหบๆหน่อยนะคะ ไม่สบายเนาะเป็นไซนัส มี พ่อแม่พี่น้องเขาถามมาว่า เวลาทำกับข้าวที่ต่างประเทศอะทำกินยังไงนะคะ อ่าเราก็จะทำให้ดูเนาะว่าเราทำกินยังไงนะคะยำนะคะ อ่าเราก็จะต้มหน่อไม้เราก็จะใส่หน่อไม้เข้าไปด้วยนะใส่เห็ดเข้าไปด้วยนะคะทุกคน ยำใส่ตามเราชอบนะทุกคน น้ำยำเราก็ได้ทำ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็จะมีพริกกระเทียมตำไว้นะคะนี่ก็น้ำยำเราเนาะพริกกระเทียมตำใส่น้ำตาล น้ำปลาน้ำมะนาวถ้าใครมี ผงชูรสใส่อยากใส่ก็ใส่นะคะแต่ถ้าใครไม่ใส่ก็ผ่านนะ ก็บางคนชอบผงชูรสบางคนไม่ชอบผงชูรสนะคะตัวนี้ ผ่านได้เลยนะคะสำหรับผงชูรสเนาะ น้ำยำก็จะออก เปรี้ยว นิดๆหวาน เค็มหน่อยๆนะคะหวานก็ไม่ต้องเยอะนะคะ เอารสชาติที่คุณชอบนะคะนะรสชาติที่คุณชอบเลย เราก็จะ ลวกหน่อไม้กับเห็ดก่อนเนาะ แล้วเราก็จะหาภาชนะ ที่ใหญ่ๆมาทำยำนะคะทุกคน เราก็จะมีหอม หอมนี้นะคะ ใส่ลงไปรอก่อนเลย เดี๋ยวน้ำยำเราจะเทใส่ทีหลัง เรา ได้อ่าอันนี้ก่อนเนาะ ข้างภาชนะเราดูแลแบบ บุกลุยมากเลย <laughs> ข้างภาชนะเราดูแบบลุยๆมากเลยทุกคน ก็ ภาชนะนี้เราใช้มา สี่ปีแล้วนะคะทุกคนสี่ปีแล้วเนาะ ใช้แต่ในครัวนะคะ พอหน่อไม้ เริ่มสุกเห็ดเริ่มสุก ตักออกนะคะ ไปใส่ภาชนะ เราทำกินแบบนี้นะคะ ถ้าเราจะมัวแต่เครื่องครบเราก็ไม่ได้กินนะคะ ก็เหมือนกับคนบ้านนอกอ่ะ คนอีสานอ่ะ ถ้าเรามัวเครื่องครบเราก็ไม่ได้กินนะคะ แล้วก็เราก็จะมีลูกชิ้นที่เราทำเองนะคะ ลูกชิ้นแช่แข็งเนาะ แล้วก็มีกุ้ง กุ้งใส่ทีหลังนะคะ กุ้งลวกพอสะดุ้งพอ กุ้งนี้ซื้อมาจากตลาดเนาะ ใส่กุ้ง ลวกพอนะคะ พอสะดุ้ง เนื้อเขาจะหวาน แต่ถ้าสุกมากไปเนื้อจะออกแข็งๆ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเตรียมวุ้นเส้นนะคะ ขาดไม่ได้เลยคือวุ้นเส้น เราก็จะเตรียมวุ้นเส้น หลังจากนั้นเราจะช้อนกุ้งออกนะคะ เราเอาเท่านี้พอ พอสะดุ้งเนื้อหวานหวาน Yes sir. Can you call daddy to help you honey? ขอโทษขออภัยนะ ไม่สบาย ลูกชิ้น ชิ้นเด้งๆ ทำเองนะคะทุกคน กุ้ง เอาออกนะคะ กุ้งเด้ง ไม่ต้องลวกนานนะคะ ถ้าใครอยากกินแบบหวานๆเด้งๆ ลูกชิ้นก็สุกแล้วนะคะทุกคน ก็ ลูกชิ้นออกนะคะ นะคะ ลูกชิ้นทำเอง ชีวิตต่างแดนนะคะทุกคน ถ้าเราจะไปมัวซื้อกินอะ ทุกคนรู้ไหมว่า ลูกชิ้นโลหนึ่งอะเท่าไหร่ ลูกชิ้นโลหนึ่งโลละสามสิบห้าเหรียญ คูณสามสิบสี่เข้าไปเป็นเงินไทยเท่าไหร่คะทุกคน Yes honey.
Snake.
Okay honey, it's okay.
Snake.
Okay, it's okay. สุดท้ายนะคะใส่วุ้นเส้น Yes honey.
Snake. Snake.
It's okay baby. It's okay honey.
Snake. Snake.
Where?
Snake.
Call daddy. Call daddy. Mommy cooking honey. วุ้นเส้น ไม่ต้องลวกนานนะคะ จับเส้นดูค่ะ เส้นนิ่ม ตักขึ้นเลย เนี่ยค่ะ เส้นนิ่ม ถ้าเรากดเข้าไปแล้วมันขาด ตักขึ้นเลยนะคะ ถ้าลวกนานแล้วมันจะอืด เทสดูเนาะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ หลังจากที่เรานำวุ้นเส้น ลง ไปใส่ภาชนะเนาะ เราก็จะเทน้ำ จิ้มค่ะ น้ำซอสนี่แหละค่ะ ลงไปยำ ก็สุดท้ายแล้วเนาะ เนี่ยค่ะ แบบเนี้ย สำหรับเราแบบนี้นะคะ เราดึงขึ้น เนี่ยค่ะ เหนียวเหนียว วุ้นเส้นเราก็ตักออกมานะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ น้ำจิ้มลงไปนะ ทำให้แบบ รสจัดไว้นะคะ เพราะว่า วุ้นเส้น และเครื่องที่เราใส่ไปเนี่ย มันก็เยอะพอควรนะคะ ไม่ได้ใส่ต้นหอม ไม่ได้ใส่ผักชีนะคะ เพราะเรามีหอมใหญ่แล้ว ถ้าเราจะมามัวเครื่องครบ อยู่ในต่างแดนหรืออยู่โซนอีสานไกลตลาด ไม่ได้กินนะคะทุกคน ไม่ได้กินแน่นอน เนี่ยค่ะ <coughs> แบบนี้ก็อร่อยได้ เนี่ย เห็นไหม อร่อยได้ เราก็จะ <coughs> จานนะคะทุกคน เราก็จะเทใส่จานนะคะทุกคน ค่อยๆตักใส่เนาะ ยำสไตล์ต่างแดนค่ะ <coughs> เราจะไม่รอเครื่องครบนะคะ ถ้าเรารอเครื่องครบ ขาดแค่อย่างสองอย่าง เราไม่ได้กิน เนี่ยค่ะ น้ำยำ เอาไว้ซดสำลักตัวเอง <laughs> มาค่ะ ขอบคุณทุกเม็ดทุกไลค์ทุกการติดตามนะคะ บ๊ายบายค่ะ